สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้จำเป็นก็ต้องออกข้างนอกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ลมค่ะ ลมแม่พี่น้องเสียงลมเห็นบ่ พี่น้องลมพายุหิมะมาเมื่อคืนนี่ตกหนักมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเอาเสียผ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ พุ่นน่ะหิมะหลายลมคักลมแน่พุ่น พุ่นเหลียวไปทางใดก็ด้วยขาวโพลนด้วยหิมะค่ะพี่น้อง ความเหน็บความหนาวมาเยือนค่ะพี่น้องค่ะหนาวคักหนาวแน่ เรื่องการใส่เสื้อผ้าการแต่งตัวโลดค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งหิมะ เอาสิพาย่างไป พุ่นน่ะพี่น้องเขาเจ้ามาเก็บอีกหมอกย่าง ถนนย่าง รถเขาเจ้ามาเก็บ ว้ายพุ่นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ หนาเพียงหัวเข่านี่พี่น้องค่ะ หิมะพุ่นน่ะพี่น้องลมคักลมแน่ป่านนี้ แต่ว่ามีแดดเด้ค่ะพี่น้องมื้อนี้มีแดด พุ่นน่ะมึง ขาวโพลนไปด้วยหิมะพี่น้องค่ะ สิพากันไปหยังสิพากันไปกวาดหิมะออกจากหน้าบ้านให้เขาเจ้าแหมพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่แหละความทรมาน <laughs> ความเจ็บปวดความเหน็บความหนาวพี่น้องค่ะ <coughs> เอาความเหน็บความหนาวมาฝากพี่ฝากน้องทั้งบ้านเฮาล่ะฮ้อนฮ้อน เอาความหนาวมาฝากแหน่ พี่น้องกันเพิ่นไปหนาวอยู่บ้านเฮาอยู่บ่ได้ดอกค่ะ บ้านเฮาอยู่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งซั้นเบิ่งลมพัดเด้อจนสิล่มพู้นน่ะพี่น้อง ย่างลมพัดจนสิล่ม แล้วเขาเจ้าเกต เขาเจ้าเกตตั้งแต่ตีห้าพู้นเด้อพี่น้องเสียงรถเกตกดกาดกดกาดพี่น้อง เขาเจ้าเกตมาก่อนแล้วเห็นบ่ พู้นน่ะพี่น้องขา เอ้ย อืม พี่น้องขาเห็นบ่ มีแน่สุหมองสุบอนเอารถเด้อ สิย่างไปลัดรถพ่อใหญ่เพิ่นสิมา ขับรถมา มีแดดค่ะพี่น้อง แต่ว่าหักหนาว เพราะว่ามันลมก็มันสิหนาวพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะเบิ่งรถเขาเจ้าแล่น มันลมมันก็เลยหนาวค่ะพี่น้อง เอาความเหน็บความหนาวมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งก็ให้เบิ่งอันนี้ คลิปคือ บ้านแม่เลื่อนสายเลาะนี่ก็คือ สิพาพี่พาน้องอัน มาเลาะเบิ่งค่ะพี่น้องมาเลาะตามฤดูเนาะค่ะพี่น้องเนาะนั่น มาแล้ว ลูกสาวข่อยมาแล้วป๊าด เบิ่งหมองหิมะย่างดูพี่น้องค่ะ ปะโท ย่างลมย่าง ตกหลุมค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องค่ะ อึบอุ้ย ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เอาเบิ่งพ่อหมอหมอค่ะพี่น้องค่ะขึ้นรถแล้วไปต่อจ้ะไปต่อขอบคุณหลายๆค่ะ